อีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ขู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวคอมเมนต์เข้ามาเขาก็ว่าสบายดีสู่คนพอเอาก่อยอีกแล้วลิงเล็ก วันนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้องก้อยกุ้งก้อยกุ้งกุ้งฝอยกุ้งฝอยนี่แหม่ อ่ากุ้งกุ้งน้อยๆกุ้งฝอยไหม ก้อย ก้อยใส่บักถั่ว บักถั่วฝักยาว นะครับเทเลยเนาะครับเทเลยเนาะครับ อามาเด้อาน่า ผู้ใดสิจวนน้ำข่อยมาเด้อ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะครับผม ก้อยก้อยก้อยกุ้งกุ้งฝอยกุ้งฝอยพี่น้องผู้ใดกินเป็นกุ้งฝอยกุ้งห้วยกุ้งฮองบ้านเฮานี่แหมครับนี่ ก้อยใส่ต้นหอมใส่อ่าข้าวคั่วหัวหอม นะครับ มาเด้อผู้ใดสิจวดมาเด้อ สอนสอนบวงบวง มาข้างนี่จักสิไว้ใส่ดอก ผักผักเฮาก็มีผักพลูคาวนะครับพลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็มีอ่า ยอดบักกอกยอดบักกอก ยอดบักกอกนี่แหม <laughs> แล้วก็มีอ่าผักหนอกผักหนอกบ้านลิงเล็กเอิ้นผักหนอกแต่ว่าอั่นบ้านเพิ่นเอิ้นใบบัวบก บ่ได้ซ้ำนอกซ้ำในดอกครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็นผักที่ว่าอ่าต้องมากินกับอ่าก้อยกุ้งนี่นะครับผม น่า เด้อแนะนำแล้วแล้วก็จวดได้บาดนี้ ผู้ใดบ่กินดิบกินแดนก็ขอโทษนำเด้อครับผ่านได้เนาะครับผม นี่มีข้าวเหนียวนำห่อหนึ่งที่สำคัญ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาก็ ซับสไครบ์ลิงเล็กนำแหน่เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม มาเลยครับบ่เว้าหลายยายห่างคำแรกแหกมาน สิซอยให้เบิ่ง เอาคำเขาลงไปครับ เนี่ยคำใหญ่ๆเนี่ยคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง กุ้งเด้นี่กุ้งเด้นี่ โอ้ยฮอดปาก อืม ใบมะกอกใบมะกอก อืม ผักหนอกผักหนอก ม่วนมันเข้าไป อืม อืม แซ่บปานหยัง มาเด้อครับ พี่น้องได้หยังกินบ่ได้หยังกินมากินนำลิงเล็กเด้อลิงเล็กขออนุญาตใส่มือเด้อครับผม กับข้าวอีสานกินข้าวเหนียวมันต้องใส่มือครับ ยอดบักกอก ภูคาวหรือว่าคาวตอง ได้ครับ เด้อ <laughs> ข้าวเหนียวไหม โคกแคกโคกแคกอยู่เอาออกจากถุงซะ อยากเย็นหลาย อืม แน่นแน่นโอ้ยใบบักใบบักกอกติดแน่นแน่น แซ่บพี่น้อง อืม ผู้บ่กินดิบเนี่ยเอาไปขั่ว ก้อยแบบนี้แล้วแล้วเอาไปขั่วพี่น้องเอาไปขั่ว ใบบักกอก อืม ตาลายบ่ นะครับ อืมเสียงรถนะ ขออภัยนะความอ่า รบกวนเด้อครับผม ความจริงมันต้องมีอ่า มีบังลิ้นฟ้านะครับบ่ซั้นก็ดอกแคนา บ่ค่อยแซ่บ แต่นี่ก็แซ่บอยู่เดะยอดบักกอกแล้วก็อ่า เนี่ย พลูคาวเข้ากันอยู่ครับ กินได้นี่เห็นบ่ อืม อืมจำน้ำมัน อืม ผักภูคาวนี่ ผักภูคาวผักภูแจ้ผักผู้ผักอ่า เนี่ย รสชาติ รสชาติสิออกเปรี้ยวๆนะครับ แต่ก็กินกับผักแซ่บ ร้านข้าวเปียกร้านเฟอร้านอ่าก๋วยเตี๋ยว อ่าก๋วยจั๊บญวนจั่งซี้อยู่บ้านลิงเล็กเพิ่นสิเอาไป ให้กินกับครับ เมื่อก่อนลิงเล็กก็บ่กินเดะมันคาวๆลิงเล็กว่าได้กินก็บ่ไหวแล้วแต่พอได้กินไปแล้วรสชาติมันน่ะโอเคครับรสชาติมันออกเปรี้ยวๆ อืม ตอนนี้ก็จะกินหมด อืม ใบบัวบก กลางบัวบก บ่แม่นใบดอก มันเลือกปิดใบมันออกเบิด กุ้งฝอยนี่เราไปซื้อมา ไปซื้อมาจากแม่ค้าก่อนแล้วเราค่อย มาล้างน้ำสะอาดสามสี่ห้าหกน้ำพู้นล่ะ ล้างแล้วก็ล้างอีกล้างแล้วก็ล้างอีกก็มาบีบมะนาวใส่พี่น้องบีบมะนาวใส่ข้าวคั่วหัวหอมพริกป่น น้ำปลาร้าอ่า ยอใส่น้ำ เนี่ย บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่องเล็กฟ้าว เลิกงานก็ เมื่อยแล้ว มีแต่มากินให้ มากินให้คิดนำ เผื่อว่าผู้ใดคิดบ่ออกว่าโอ้มื้อนี้สิกินหยังน้อแล้วมาเห็นลิงเล็กกินซี้นะครับ ก็เลยว่าโอ๊ยจัดดีกว่า สินะเห็นลิงเล็กกินมื้อนั้นคือเป็นตาแซ่บเพิ่นก็สิว่านะ เพิ่นก็สิได้จัดตามเราซั้นตั่ว <laughs> พี่น้องว่าบ่กินนำดอกลิงเล็กเอ้ยกุ้งตัวน้อยๆกินตัวใหญ่ๆพู้น ก็แล้วแต่เนาะครับผม อือ เอาเป็นว่าความเก่าของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง มักตัวใหญ่ก็จัดตัวใหญ่ มักตัวน้อยก็จัดตัวน้อย อืม ทำแบบขั่วก็ได้เฮ็ดแบบนี้แล้วไปขั่วก็ได้ ผู้ใดบ่มักขั่วก็กินดิบก็ได้ แต่ที่สำคัญ ต้องกินกับข้าวเหนียว อย่าไปกินกับข้าวสวยเดี๋ยวมันบ่เข้ากัน <laughs> อืม อื้อหือ เสียงรถมา เอาพริกมา เอาพริกมาว่าสิกัด บ่ได้กัดจักเม็ด <laughs> เผ็ดแล้วส่ำนี้ก็เผ็ดแล้ว อ่า การเราเฮ็ดดิบเราต้อง อ่า เฮ็ดรสสิจัดๆแหน่เนาะครับ สิเผ็ดๆแหน่ เปรี้ยวแหน่ เผ็ดแหน่ซี้นะครับ ฆ่าคาว แก้คาว อืม ยอดบักกอกงามงาม ใหญ่เบิด แซ่บพี่น้อง อืม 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 สุดยอด สุดยอด พริก มือซ้ายขวาบ่รอช้ายุ้มเอามายัดใส่ปากพี่น้องเอ้ย กลืนลงคออิ่มอยู่ท้อง บ่รอช้าท่าผู้ใดเด้ลิงเล็กนี่ มื้อนี้ขอจบไลฟ์มื้อใหม่สิมายามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็จัดตาม ก้อยกุ้งฝอย ก้อยกุ้งฝอย มื้อนี้ ลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับ